มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาอีกแล้วฮุนเซนโพสต์ด่วนงัดมาตรการ หก ข้อกดดันไทย สั่งกองกำลังติดอาวุธเตรียมพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ถึง มาตรการ หก ข้อเพื่อกดดันฝั่งไทย ว่ากรณีที่ฝ่ายไทยไม่ยอมเปิดด่านชายแดนที่ปิดไปฝ่ายเดียว กัมพูชาต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประกาศระงับการนำเข้าสินค้าไทยเข้าสู่ตลาดกัมพูชา หมายความว่าหยุดใช้สินค้าไทยและเปลี่ยนไปใช้สินค้าในประเทศ หรือสินค้าจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยแทน สอง เตรียมความพร้อมในการซื้อสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ชาวกัมพูชาเคยส่งออกมายังประเทศไทย โดยแสวงหาตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างจริงจัง สาม ส่งผู้ป่วยที่เคยเข้ารับสารในประเทศไทยไปยังโรงพยาบาลในประเทศหรือว่าสถาบันการแพทย์ในประเทศอื่น สี่ เตรียมความพร้อมในการรับและจัดการโอกาสการจ้างงานสำหรับแรงงานที่จะเดินทางกลับจากประเทศไทย ปัจจุบันกัมพูชากำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานจากหมื่นตำแหน่งในภาคอุตสาหกรรม เกษตรและก่อสร้าง แรงงานกัมพูชาอาจเลือกที่จะเดินทางกลับโดยสมัครใจ ก่อนที่ประเทศไทยจะส่งตัวกลับประเทศ เนื่องจากปัจจุบันแรงงานเหล่านี้กำลังเผชิญกับการเลือกปฏิบัติและการดูหมิ่นอย่างรุนแรงในบางพื้นที่ ห้า กองกำลังติดอาวุธทั้งหมดต้องอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมที่จะตอบโต้และป้องกันในกรณีที่เกิดการรุกราน หก จังหวัดใกล้ชายแดนต้องเตรียมอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัย และจัดอาหารยารักษาโรคแล้วก็วัสดุจำเป็นอื่นๆให้เพียงพอ หากประเทศไทยไม่สามารถแก้ไขปัญหาการเปิดด่านชายแดนและกลับสู่สภาวะปกติได้ ไม่มีทางเลือก นอกจากต้องดำเนินมาตรการเหล่านี้ทั้งหมด ผมขอวิงวอนพี่น้องประชาชน อย่ากระทำการสุดโต่ง เช่นการประท้วงต่อต้านสถานทูตไทย บริษัทไทย หรือพลเมืองไทยในกัมพูชา และอย่าแสดงความเกลียดชังทางด้านเชื้อชาติต่อคนไทย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนดี มีเพียงกลุ่มหัวรุนแรงและก็กลุ่มทหารบางกลุ่มเท่านั้น ที่อยู่เบื้องหลังปัญหาที่เกิดขึ้นกับกัมพูชา เพราะตามปกติแล้วรัฐบาลไทยไม่สามารถควบคุมกองทัพได้ เหมือนอย่างที่ประเทศของเราทำได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ